คุก
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะอยู่กับช่องพายเชิญคนพายโค้งนะคะ
สวัสดีอะไรรีบที่อยู่รีบไปไหน
เจ้าหมูรีบเด็ดอย่างนี้
โอ้นี่ครั้งแรกนะคะนี่ที่แม่ควานมาฝั่งนี้นี่ ตอนเมื่อเช้าอยู่ฝั่งนู้น เจอกันแล้วยังพายโค้กนี่เจอหน้าหรือยังนี่เออพายโค้กว่าเห็นหน้าอย่างนี้ค่อยอุ่นใจหน่อยเขาว่า เออ เมื่อเช้ามาไม่เจอเขาว่า พะวงหน้าพะวงหลังอยู่ กลัวควันโคกอ่าพายโค้กว่ากลัวพ่อมาทีเผลอเขาว่า <laughs> มองหาอยู่มองซ้ายมองขวามองทางไหนก็ไม่เห็น เออพายโค้กว่าต่อไปให้มาอย่างนี้นี่เขาว่า โอ้พายโค้กนี่ขยันขุดหลุมจริงๆเลย
มันกินน้ำมันตกมันมากเลย
ฮะ
มันกินน้ำมันตกมัน
ทำไมแม่ไม่ได้กลิ่น
ผมได้กิน
นี่พายโค้กตกมันนี่ไม่ได้กลิ่น ถ้าเป็นพี่ใหญ่นี้แม่ควานได้กลิ่นนะคะนี่ โอ้ ขุดเป็นหลุมเป็นบ่อมาแล้วนุ่นพายโค้กนุ่น
แทนที่ต้องเอายางให้เขาเล่น
ปล่อยแล้ว ปล่อยสายยางอะไร
แนะ แทนที่ต้องเอายางให้เขาเล่นเลย
นี่ไงเล่นแล้วนี่นี่พายโค้กไม่ใช่เด็กจะให้เล่นสายยาง อ่าเอาน้ำใส่ในหลุมไปให้ เอาว่าไงควานโอ๊ตนี่บริเวณสกปรกแล้วนี่
มาตามมาตามมามามา
นี่รีบหายตกมันเร็วๆเด้อ
เอามา
ภรรยาไปรอที่วังทะลุแล้ว
ตักปูสู้บุญ
ให้เล่นดินก่อนนะคะนี่เล่นน้ำเล่นโคลนโอ้ แล้วงัดแล้ว อืม
สู้บุญบุญ
โอ้งามมีแต่ ดินมีแต่น้ำมันเลยดู อือ
สู้บุญบุญตามมา
เอาดึงสายยางแล้ว <laughs> ถอยถอย เฮ้ยกินน้ำลีลานี่เนาะ คนรอนี่ลีลาจริงๆเลย ฮะ
พอคือ ปล่อยอีกก็กินอีก
นะ
ปล่อยอีกก็กินอีก
เออไปขัดงาให้ได้ไหมนี่
ไม่ได้
นี่ตอนนั้นเห็นเคยจับงาไฟโคกอยู่ไปจับงาให้ดูหน่อยสิ
ตอนนี้ตกมันอยู่
โอ้ตอนนี้ตกมันอยู่ไม่กล้า
อืม
เออกระจอกแท้ไหม
เอาไม่หลักตาไหม
แม่ไม่เคยจับงาไม่เคยจับงาแต่ไหนแต่ไรแล้วตกมันไม่ตกมันแม่ก็ไม่เคยจับ เก็บมุมน่ะใจกล้าน่ะ ไหนจับดูสิไหน อย่าเหยียบสายยางนั่นออกมา นี่จับแบบนี้นี่ เออเออ <laughs> จับ
เดี๋ยวอะไรเนี่ยเออ
ฮะ
จ้ะ
ไปไหน
ไปหาน้องอลินเราเลย
ไปหาน้องกะลิน เออ
อลินไปอยู่คอกเจ๊พรทิพย์
นะ
อืม
ใช่โบอลินเขาก็อยู่โคกเขาเลยเนาะเขามีโคกของเขา ฮะ พ่อไปยังนุ่นโอ้พ่อไปแล้วนุ่น
จีเลย
ไปแล้ว <laughs> ไปเลยน้องแก้มบุ๋มว่า ไปแล้วไปโคกไปแล้วกลับบ้านแล้วไปแล้วจ้า อ่ากลับจากมหาภัยโคกก็นี่นี่นะคะ
ไม่โคกบอก
ก็อยู่กับพี่ใหญ่กับแม่วาดนะคะนี่ยืนหันหน้ามาหา หน้าใหญ่มากพี่ใหญ่ของเรา อ่า นี่แม่ควานก็เตรียมความพร้อมจะทำกับข้าวไว้นะคะนี่ แกงมะลุมแกงส้มมะลุมนะคะใส่ปลาทู นี่มะลุมปอกเปลือกไว้เรียบร้อยแล้วนะคะแม่แม่ เอฟ ซี อ่าหอมแดงพริก แช่น้ำไว้อุ้ย เจอเด็กทำการบ้านด้วยนะคะนี่อู้ การบ้านนี้สองอาทิตย์แล้วไม่เสร็จสักทีนี่เพราะว่าไม่ได้ไปโรงเรียนสองอาทิตย์ไง ฮะ การบ้านไม่เสร็จสักทีมัวแต่ทำอะไรอยู่กันบ้านไม่เสร็จ แก้มบุ๋ม
ไม่บอก
ฮะ
ไม่บอก
มัวแต่เล่นโทรศัพท์ใช่ไหม เน่
ไม่เอาไม่อะ
โอ้ย โอ้ยยูทูบลงทำไม อุ้ย อุ้ย ทำไมไม่ใส่กางเกงน่ะนะ อุ้ย กินนมกินนมกินนม จะเสร็จไหมการบ้านวันนี้จะเสร็จไหมลูก อ่ะ รีบทำแล้วรีบทำแล้ว เพราะว่า สัญญาณไม่ดีมาแล้วนะคะแม่ เอฟ ซี สัญญาณไม่ดีนี่ก็คือน้อง YouTube ร้องแล้วโวยวายแล้วโวยวายแล้ว เออ น้องแก้มบุ๋มนี้ ชอบเล่นทีเผลอนะคะนี่
นั่งกินนมนะแม่
นั่นไงนมนั่นไงนั่น เวลาพี่ปั๊มมี่เผลอเวลาแม่ควานเผลออย่างนี้น้องแก้มบุ๋มชอบไปหยิบโทรศัพท์นะไปไปขโมยดูนะคะแม่แม่ เอฟ ซี ไปขโมยดู
ป้ามีก็เหมือนกัน
พอแม่จับได้ โดนแม่บ่นให้โดนแม่ด่าให้มีการงอนนะคะนี่ตอนนี้นางรีบเร่งเขียนการบ้านนะคะนี่ใกล้เสร็จแล้วใกล้เสร็จแล้ว บอกว่าให้ไปหาผมงอกให้พ่อหน่อยสัก
แม่
สักห้าเส้นเขาว่าไม่ไปหรอกเขาว่าอะไรลูก
แม่ ถ้าเกิดว่าแก้มบุ๋มทำการบ้านเสร็จแล้วแม่ให้ป้ามี่ดูโทรศัพท์ดู
อ
ต้องให้แก้มบุ๋มดูคนเดียว
ืม อุ้ยตัวเองนะดูเยอะกว่าพี่อีก
ไม่ไม่
เอ่อพรุ่งนี้นักเรียนก็จะไปโรงเรียนแล้วเนาะวันนี้น้องปามี่ก็ไป ตรวจ เอ ที เค มาไปแย่จมูกนั่นเอง ที่ปามี่ว่าทำไมน้องแก้มบุ๋มไม่ไปน้องแก้มบุ๋มบอกว่า อยู่เหนือไม่มีคนติดโควิดนะคะน้องแก้มบุ๋มว่าอย่างนี้นะคะ <laughs> ถ้าน้องแก้มบุ๋มติดน้องปามี่คงไม่พลาดแน่นอนเออ ไปตรวจที่อนามัยนะคะเสียคะแนนด้วยหนึ่งร้อยยี่สิบคะแนน นึกว่าแต่โรงเรียนจะออกให้นะคะนี่ ตรวจไปเพื่อความมั่นใจนะคะแม่แม่ เอฟ ซี หอมแดง นี่นะคะแม่ของโปรดเลยนะคะแกงส้มมะรุมใส่ปลาทู อร่อยมาก น้ำแดงๆหน่อยอันนี้จะทำไว้ พรุ่งนี้เช้าเนาะพรุ่งนี้เช้าแกงจะแกงนะคะวันตอนเย็นนี้ก็ทำไว้ก่อนเพราะว่าพรุ่งนี้มานั่งทำก็ไม่ค่อยมีเวลาเนาะ พรุ่งนี้เด็กๆก็ไปโรงเรียนกันแล้วไม่มีใครเอาน้อง YouTube นะคะกว่าจะทำตำเครื่องแกงเสร็จนี้ก็ใช้เวลานานเหมือนเหมือนกันนะคะแม่แม่ เอฟ ซี อันนี้ก็จะเป็นพริกแห้งนะคะแช่น้ำไว้ ต้องเอาเม็ดออกถ้าไม่เอาเม็ดออกมันก็จะเผ็ดเออก็จะเผ็ด เราจะใช้แค่เปลือกนะคะเราจะใช้แค่เปลือกพริกเท่านั้นเอง แล้วก็เอาไปโขลกนะคะมันก็จะแดง อ่า เม็ดออกนะคะเม็ดออกไหนเสร็จหรือยังไหนดูหน่อย
อืม
ไหนเปิดซิดูก่อนสวยไหมตั้ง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 ลูกตั้ง ตั้งตั้งให้ดีๆ เออ เออ ชื่อเด็กหญิงอะไรใจดีหนี เอออนุบาลสองนะคะแม่เอ๊ะยิ้มด้วยยิ้มด้วย ยิ้มแล้วนะนี่
แม่เมื่อกี้แม่พูดกับหมูอนุบาลเลยนะ
เออ ฮะ อนุบาลสาม
เมื่อกี้กูเรียนว่าอนุบาลสอง
แม่พูดอนุบาลสามแต่ไหนแต่ไรแล้ว
ไม่เมื่อ
หูฝาดหรือเปล่าหูไม่ดีหรือเปล่า ฮะ
ไม่พูดว่าอนุบาลสอง
อนุบาลสามค่ะ
แม่แม่บอกว่าเขียนแต่อนุบาลสอง
อนุบาลสามค่ะน้องแก้มบุ๋มหูฝาดไปเองแม่พูดว่าอนุบาลสามจ้า ที่กินน้ำเยอะนี่ไม่ใช่อะไรนะคะนี่ อ่าเสียแรงเยอะร้องไห้บ่อยมากร้องไห้หนักมากถ้าพูดถึงเรื่องเขาบอกกำลังเขียนเขียนตัวหนังสือนะคะว่าอย่าพูดถึงเรื่องโทรศัพท์ได้ไหมเขาบอกว่าเขาจะร้องไห้เขาบอกว่า เออ
เฮ็ดหน้าเด้อบ่ได้เฮ็ดนมบ่ต้องมาจมว่านมคอยบ่มี
<laughs> เออ อ่า พรุ่งนี้เชิญแซ่บเชิญอร่อยนะคะแม่แม่ เอฟ ซี หอมแดงก็นี่ฝีมือเด็กๆนะคะ เสร็จแล้วนะไปแล้วนะนั่น อ้าวแล้วใครจะดู จะนั่งเป็นเพื่อนแม่นี่ ฮะ โอ้ใจร้ายแท้ ฮะทำไมใจร้ายแท้ นี่ ของอร่อยต้องใจเย็นๆนะคะแม่เมซี่ แต่ควานอ้อนนี่ไม่ชอบกินนะคะแต่แม่ควานนี่โอ้โหอร่อยหลายแซ่บหลายเด็กๆก็กินไม่เป็น ขยับดู ไปแล้ว อ่าขอบคุณนะคะขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะที่มอบให้กับครอบครัวของเรานะคะกราบขอบพระคุณอย่างยิ่งเลย เดี๋ยวยังไงแม่ควานก็ขอทำ อ่าพริกแกงส้มไว้ก่อนนะคะนี่เพื่อพรุ่งนี้จะได้ง่ายๆในการ ทำนะคะ โอ้ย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 เป็นอะไรเป็นอะไร อุ้ยจ๊ะเอ๋อาจ๊ะเอ๋ครับผมอุ้ยนมหมดแล้วนะ ฮะนมมันไม่ถึงท้องบ่ อุ้ย กินน้อยๆหน่อยแก้มมันใหญ่แล้วอู้ แก้มมันใหญ่แล้ว ฮะอุ้ย โอ้อ่ะไหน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 ฮะโปเช่บ่นี่โปเช่ โอ้ครับผมอ่าเดี๋ยวให้นอนเดี๋ยวให้นอนอ่า สำหรับคลิปนี้ ขอจบเพียงแค่นี้นะคะสวัสดีค่ะ